ไปทำอะไร
อยากไปเที่ยวญี่ปุ่น ประเทศที่อยาก
ไปทำอะไรญี่ปุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปญี่ปุ่นต้องโอไฮโอ
ใจอีเวนเลย
ไม่ใช่โอ้ยต้องเอาสวัสดีก่อนดี โอไฮโอ
ใจ
มีตอนไปนี่ไปนู่นเลยใช่ไหม เข้าญี่ปุ่นแล้วไป
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่คนแบบ
ไอ้
อย่างนั้น
บ้าเอ้ยอยู่อยู่ชลบุรีน่าจะข้อศอกหมาไอ้เหี้ย
จัด ตีหนึ่งนะ
ไม่เห็นคนอ๋อใช่ใช่ซ้ายตีหนึ่ง
ใครไปลงอ่าวเขาวะน่ะโอ้โห
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอยู่ตรงไหนอะ เขาลงไหนอะ
โหที่มันเอาวะน่ะ
ลงตรงโกดัง
ข้างหน้าเนี่ย
Watch out!
โอ้โห
ไอ้บ้านฟ้าเรียงพี่ฟ้าเรียงฟ้าเรียง
เอาเลี้ยงด้วย
ไม่ไม่ไม่มีปืน
ปืน ปืน ปืนปืนในนี้บานเลยพี่แอน
Watch out!
บานเลยปืนบานเลย มา
Watch out!
ได้คูณแปด
ปืนบานปืนบานเลยพี่แอนอยู่อยู่ในร้านค้า
ไอ้อันไอ้อัน
อะไรอะ
มีรถ ตัดเรียกก่อนละกู
Help!
แตงหนึ่งไม่แตงหนึ่งนะ
โกดังเหรอ บนบ้านเหรอ
มาแล้วมาแล้วข้างบ้าน
พี่ไม่มีเรดดอท ซ้ำไม่ได้ โอ้กำแพงยิงระวังกำแพงนะ
กำแพงอยู่เหลี่ยมไหนวะเนี่ย
อ่าใช่แบบนั้น
สวยสวยสวย
เจ็บหัวมันเจ็บนะมันเจ็บ
อยู่ ไหนอะ
อยู่ข้างบ้านมึงตัวหนึ่งงาน
มาผม
ข้างล่าง โอ้โหลูกซอง
โอ้พี่แอน
โอ้โหลูกซอง
แอนลูกซองพี่ตั้ม
อือหือ
โอ้โหเหี้ย
กูฐานเลี่ยงๆอ่ะ
ไม่รู้ว่าถือลูกซอง
นี่ใช่พี่แอนล่อก่อนอ่ะ ผมเห็นหน้าไม่ใหญ่อ่ะไม่งั้นหลบไม่ทันเลยพี่แอนนี่
ซ้ำซ้ำ เอ้ย
Awesome.
เออ
ตั้มมึงเลงอีกตั้มตั้มมึงเลงด้วยดิตั้ม ตั้มปั๊มยากันตั้ม
ระเบิดอ๋อสโมก
ทำอะไรมันทำอะไรทำอะไร
เขาจะวิ่งเขาจะวิ่งมาบ้านนี้ปะ
มันจะวิ่งจะวิ่งซ้ายซ้ายต้องซ้ายไปมันจะยิงมันจะยิงมันจะยิงสุ่มเข้ามาข้างข้างรั้วเนี่ยเออสวยมาก ดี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  มันยิงใครอ่ะ
มาละ
มีลูกซองมีลูกซองนะมีลูกซองที่นึงมีลูกซองมันรู้มันรู้ มันกระโดดออกมายิงหัวนะ เนาะ วายโดนนี่ โดนนี่
แล้วดูเลือดพี่ต้อมดิ
รู้จักไอ้สลอไอ้สลอเยอะไปแล้วไอ้สลอ
เลือดพี่ต้อมเหลือขีดเดียวอ่ะ <laughs> เกือบไปละ
ให้กูบวกด้วยนะเออกูจะแตกนะขอบวกหน่อยเถอะ
อุ้ยอยากทะเลทราย อุ้ยเบอร์สี่ตึงปะเนี่ยเหมือนเบอร์สี่จะตึง
อุ้ยพี่มาสามคนเลยเหรอ แฟนพี่เขารับคนเพิ่มกันนะครับ
นะครับใช่ไหมเนี่ยเนี่ยหัวหน้าแคลนเบอร์หนึ่งอะเราเอารถไปมั้ง มีรถ
ให้ผมเล่นแค่นี้นะสองคนเนี่ย
<laughs>
อ้าว อีกคนนึงอ่ะ
แล้วมีรถอยู่ด้วยนะ
นะ
Marked a location.
คนหนึ่งเขาอีหลงอีเหลงอ่ะเดี๋ยวมาบ้างไม่มาบ้าง
หมายถึงพี่ใช่ไหม
งานเยอะเบอร์สามงานเยอะมากเลย
แค่นอนก็หมดไปแล้วว่าครึ่งวันอะ
นอนก็หมดไปแล้วไอ้ปกติเขานอนแปดชั่วโมง
<laughs>
มันสามสิบกว่าบาทเองไม่ใช่เหรอ
ว่าอันนี้นอนอันอันนี้อันนี้นอนสิบสองชั่วโมงอ่ะ
ทำไมมันหักหนึ่งแค่สามสิบกว่า
ผมบอกให้พี่แบ่งเวลานอนพี่สักสี่ชั่วโมงมาเล่นเกมได้ไหม
<laughs> ก็
เนี่ยต้องปรับเวลาใหม่นะผมบอกเลย
ปรับเวลาเพื่อมาเล่นเกมใช่ไหม
ใช่โอ้
อันนี้คืออันนี้คือ
มันจะนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ลงตรงนี้
นอนเยอะเกิน
Marked a location.
อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นห่วงสุขภาพใช่ไหมเป็นห่วงเกม
ไม่โหลด ดาวน์โหลดเลยมั้งดู
ไม่ใช่เราลดพี่ลดเวลานอนให้เหลือสักหกชั่วโมงอะแล้วมาเล่นเกม ไหม
อ๋อ
นี่พี่มีเวลาทำงานอีกตั้งเยอะใช่
อ๋อต้องอ่าเราต้องบริหารเวลาเพื่อมาเล่นเกม
ใช่เรานอนนะนอนแค่หกชั่วโมงพอดูนอนทำไมเยอะแยะ
หกสองนะคะ
ดูพี่ต้อมนี่แก่ปานนั้นนะไม่งนอนวันละหกชั่วโมงเลยน่ะเดี๋ยวเช้าพอหกโมงก็ต้องลุกอีก
I got supplies.
<laughs> เกาะสอง ว่ามีแต่ระเบิดอ่ะผมขอปลืนปรืนได้ไหมคะปรืน โอ้โหมีแต่ร้อยนัดคุณนะ
เบอร์สี่จะไปอยู่แคมป์ผมเหรอ
เบอร์สี่เงียบแล้วเบอร์สี่บอกขอคิดดูก่อนนะ
แคนแคนแคนได้กันอยู่สองคนเนี่ย
เออผมหาคนเล่น
ประมาณสามคนอ่ะ ผมเล่นที่เน็ตทุกวันเนี่ยช่วงเนี้ย
กระสุนฟ้านะ
ผมเพิ่งกลับมาเล่นผมเพิ่งกลับมาเล่น
I got supplies.
มีกระเป๋าสองไหมครับ กระสุนเจ็ดแล้วก็ระเบิดนะคะในห้องนี้
Marked a location.
กระสุนเขียวนะ
คือไอ
I got supplies.
ไอไอจ๊อบไม่อยู่อ่ะพอพอได้สู้อยู่ไอจ๊อบไม่อยู่อ่ะ
<laughs> โอ้ยว่าน้อง
จะเอาง่ายๆอ่ะถ้าพี่ถ้าพี่พกไอ้พกกระสุนปืนกับยาไปพี่ไม่ได้ใช้หรอก
ทำไม
ถามพี่ต้อมเอง
ทำไมอ่ะทำไมไม่ได้ใช้อ่ะ
ไอ้ไอ้จ๊อบใช้อยู่คนเดียวเนี่ย
I got supplies.
เดี๋ยวพกไอ้พี่ต้อมพกพกกระสุนไปสามร้อยพี่ต้อมใช้ประมาณสักร้อยเดียวน่ะที่เหลือไอ้จ๊อบ
<laughs> พี่ขอกระสุนหน่อยอะ
นี่นี่ยังไม่รวมยานะ
<laughs>
โอ้อยู่ข้างบนน่ะ
ได้แล้วค่ะ มี
Watch out!
สกา มีดีบีเออไม่ใช่ อะไรนะ ลูกซอง
I got supplies.
อยากได้กระเป๋าสองอ่ะ ไม่มีกระเป๋าสอง เริ่มเมาตาแล้วตอนนี้
เนี่ยกระเป๋าสองแอน
เออได้กระเป๋าสอง
เฮ้ยนี่ดีพี่ตั้มโอ้โหพี่แอนตัดคลิปลงหน่อยดิ มีคลิปลงอ่ะเนี่ย
ฮะ
เนี่ยไม่มีคลิปลงอ่ะ
ก็เพิ่งลงไปแล้วอ่ะ
ลงทุกวันนี่
พี่ต้อมได้ช็อตแบบ เด็ดๆเลยนะเอ้ยพี่ต้อมตุยนี่หว่า <laughs> เออพี่ต้อมตุ
อะไรนะ
มันมันเกิดจะดีแล้วมันเกิดจะดีแล้วเมื่อกี้เนี่ยแต่มันพลาดนิดนึงอะ
ยนี่น่ะ อืม โอ้ย
โว้ยกูจะได้ที่หนึ่งหลายตาแล้วเนี่ยได้ที่สองที่สองที่
อ๋อเรามีรถ
สองเนี่ยเนี่ย
Marked a vehicle.
เรามีรถเรามีรถเรานึกว่า
มันเหลือกูคนเดียวไงมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วกูเล่นลูกซองไม่เป็นนะ
วิ่ง วิ่งขึ้นไปบนเขาสิเออ
อือหือทักษะการขับรถชั้นเลิศ ยอดเยี่ยม
คุณสี่ไหมครับ
เติมน้ำมันได้ไหมอ่ะอ๋อเติมได้ อ่ะพี่ต้อมก็มีรถเหรอ
ไปเดี๋ยวไปกลางเดี๋ยวเราไปกลางวงกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะแอนเติมน้ำมัน ไปครับคุณนะ นี่มันต้องขับมุมมองบุคคลที่หนึ่ง เอา
I got supplies.
นี่มี
วิ
มีหมวกสามนะเพื่อน
หมวกสาม เออแล้วก็ปล่อยมือ อุ้ยก้อนหินไอ้บ้า เล่นเก็บไปหรือยังหมวกสาม
มีอยู่แล้วครับ
โอเคงั้นแอน
เก็บเลยว่า
แปลหมวกสาม เออหือเออ
เดี๋ยวไปเล่นเราไปกลางวงนะพี่พี่พี่ไปรถป่ะน่ะ
โอ้โห มีค่ะมี
ไปกลางวงเลยตามมา
อันละอันละอ๋อ
Marked a location.
ทำไมเราขับรถอย่างนี้เนี่ย อือหือ ยิ่งไม่มียาอยู่ก็ยังจะชนเนี่ย
ได้มาผมมามา เดี๋ยวก็ไปขี่รถตรงรถติดอีก
มันมีอูฐอูฐกับม้าเหรออ๋อ
หน้าเหมือนพี่ตั้มเลยพูดอะ
อุ้ยน้ำมันพี่เยอะมากเลยนะ
ตามมาไม่ต้องไปเส้นไปเส้นมาตินเลยพี่ ยาวๆเลย
วงมาไวมากอะแล้วเหลือตั้งสี่สิบสองคน
อืมคนเยอะทะเลทรายเดี๋ยวคนเยอะตลอด
จัดเลย
ในเมืองน่าจะมีนะถ้าในเมืองใหญ่อะอ๋อข้างหน้ามีรถ สองคัน
ไม่ต้องข้างหน้าทางนี้เลย
บ้านนี้มีรถ
ถ้าไม่ข้างบ้านอ่ะน่าอยู่ข้างบนนะ เรียนเรียนไม่เรียน โดดเช็คกัน ใช่ไหม
ลูกซองดักปะเนี่ย ไม่เห็นอะ อ๋อ เอามีรถมาสองคัน
Watch out!
ขึ้นบนละ
แกพี่แอนมีตะขบอะไรอ่ะ
พี่มีคูณสี่
เอาเอาคุณหกวะ
รถขี่ออก
โอ้ไม่กระตุก
ไปโดนหัวนะ
เสียง
ระวังในเมืองนะขวา อุ้ยวงขยับอ่ะ
ต้องกลับกลับเข้าวงมา ใช่ไหมพี่แอน
ในนี้มีนะ
Watch out!
เมื่อกี้ เออข้างหน้ามีนะ บนนี้
Watch out! Marked a location.
พายุทรายนะ โอ้โห ไม่เห็นทางเลย
ยาวเลยทำยาวเลยตามมา บอกลงมาดีแล้วพ้นเนี่ย
โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยจริง มีรถนะ
เฮ้ยมีตัวพี่แอน
มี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 ฝั่งรถ
Watch out!
ต้องเอามาก่อนวะมันยังไงวะ
โอ้โห วง จริงๆเลย
เอาไปไปเข้าวงเลยมีป่ะเนี่ยไม่มีเดี๋ยว ไปต่อเพื่อนไปต่อ
เหลือสามสิบคนคุณนะ มี buggy จอด buggy drop เหรอ
เนี่ยเมื่อกี้ไปคันนี้ปะ
กระตุกมากเลยนะ กระตุกนะ อ่า ข้างหน้ามี
ถ้ามานอนอยู่อ่ะยิงได้ไหม
Watch out!
เล่นเล่นห้องน้ำก่อนก็ได้พี่
มาเป็น
มีสองตัวนะเหลือเหลือตัวหนึ่งปะ
เลย
อ่า เนินซ้ายมีนะ
Watch out!
แค่หนึ่งหนึ่งมา เอานะผมเอาตัวหนึ่ง
ซ้ายมี ซ้ายมีสามคน
Help!
หน่อยนี่นี่นี่หน่อย สวยสวยหมดหมดหมดตรงนี้หมดตรงนี้หมด พี่ต้อมพี่ต้อมชุบกูดีต้อม เอาไปไหน เดี๋ยวเราเข้าบ้านนี้เลยนะต่อเลยบ้านนู้นนะ
Watch out!
อ่าอยู่ไหนเขาอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมีตัววิ่ง
ไปปาเปิดมาวะนะ
Marked a location.
ลงเขามาฝั่งนี้เพื่อนระวัง
เข้ามาเข้ามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
พี่ต้อมเข้าบ้านเลยพี่เข้าบ้านเลย
Watch out!
ระเบิดวะสโมก
เข้าไปเล่นบ้านเลย
กล่องอยู่ไหนนะเมื่อกี้เห็นกล่องอยู่
อยู่บนอยู่บน ระวังระวังทนายยิงนะพี่ซ้ายมือ
หมดยังอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วตรงนี้หมดแล้ว
โอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
Help!
ตรงไหนยิงวะเนี่ย
ฝั่งนู้นค่ะพี่ฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปบ้านนะผมไปรอบ้านนะ
เอาเอาเข้าบ้านก่อนนะ
ไอ้เหี้ยรถกระบะใครวะเนี่ย
ข้างล่างมีตัวบ้านระวังนะ กระบะกระบะใครเอ่ยโอ้โหกระตุกมาก มีมีกล่อง
Marked a location.
แอนทำไมจ่ายแบบนี้วะเนี่ยให้กูไปแตกแยะ
<laughs> แอนไปดู
ไม่ไม่ต้องของขาดตรงนี้มีอยู่ตรงนี้ของเยอะเลยนะตัวตัวเนี้ย
Watch out!
แอนไปดูกล่องก่อน
เอ้ยมาเพื่อนข้างบน
โอเคโอเค
หลายตัวแล้วพี่น้อง รถหลบก่อน
ข้างบนไหนเนี่ยบนหัวแอนนั่นเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่แอนเอาเลยเหรอนะ
เพื่อนยิงเจ็บไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
มันล้ม ไม่เจ็บอะมันล้มเลย เดี๋ยวผมออกซ้ายให้
อ๋อสโมกไอ้บ้า
พี่ป่าให้
<laughs> กรีด
ไอ้ไอ้อะไรมา
กรีดไว้ก่อนอะ เอาเข้าตุยเลยเหรอ
ให้ล้มไม่เฉยพี่ล้ม
มันคลานกลับไปนะเพื่อนระวัง
อ่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
พี่แอนเดินไม่หยุดเลยอ่ะ
Marked a location.
อยู่นี่อยู่นี่
พี่แอนเดินไม่หยุดเลยอ่ะพี่ต้องดูแลหน่อยดิ
อยู่นี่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  อยู่นี่อยู่ข้างหน้าอยู่
โอเคโอเค
รู้แล้ว เพื่อน
เขากำลังขับรถมา
พี่แอนพี่แอนถอยพี่ถอยมาหน่อยนะมันน้องยิงไม่ได้เลยอ่ะพี่
ไม่ไม่ไม่เขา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 อยู่ตรงนี้เลย
พี่พี่ต้องมาเล่นฝั่งฝั่ง ฝั่ง
Watch out!
หลายตัวนะเพื่อนตรงนั้นนะ
อ่านปะ
หมดปะ
อยู่ตรงนี้
Watch out!
ฟังมาช่วย
มันน่าจะมาชุบอีกตัวหนึ่ง
มีอีกมีอีกมีอีก
มีบ้านหมาอยู่ตัวหนึ่ง ทางระเบิด
อุ้ยระวังระเบิด
เฮ้ย
Help!
โอ้ตัวใกล้ยิงว่ะ
ตัวหน้าอ่าน
ตัวนั้นยิงตัวนี้ยิง อ่า สวย
เดี๋ยวน้องให้เดี๋ยวน้องให้พี่โอ้โห
เอ๋
สโมก
เรากลับไปบ้านเดิมนะ
ก็เดิมมันอยู่ในวงนะ
ไปไป
Watch out!
ไปเข้านี่ก็ได้เข้านี่ก็ได้บ้านนู้นเลยเปลี่ยนบ้านเลย
ไปวงวงมาแล้วนะ
ขนาดหน้าต่างมันเล็กอะยิงยากอะไปเล่นบ้านล่างเลย
มีสโมก
แอนอยู่ไหนวะเนี่ย
Watch out!
สโมกอยู่นู่น
มาเลยมาเล่นบ้านนี้บ้านนี้เข้าบ้านก่อน
อันวิ่งตามอ่านมาแล้วค่ะ
โอเค
สโมกกลางทุ่งเหลือแปดคน
เฮ้ยทำไมของมันหายอะบ้านเนี้ย
เอากระตุก เอ๊ะ
เฮ้ยพี่พี่กูร้องบ่อยอย่างวันเนี้ย
พี่ต้อมชนอะอ่ารถจอดอยู่นี่
เหยียบเอา ดิ
Marked a vehicle.
ชนแบบกะให้แบบขาหักเลยอะ
เล่นนี่ก่อนไม่ต้องรีบผมว่าบ้านบ้านซ้ายมีเนี่ยบ้านซ้ายเนี่ย
กู กูขี่ดูให้เฉยๆว่าหน้ากูหมดเลยยิงกูเละหมดเลย กูบักไอ้ทิศ
ใส่มันใส่ใส่ยับเลย
ยับเลยกูบักไอ้ทิศ
<laughs>
เอาแล้วยืนไม่ได้เลยยืนไม่ได้เลย <laughs>
เออ sniper เรามี sniper <laughs> เราเจาะรถเขาได้ไหม
เราไปช่วยบ้านนี้ได้นะ
Watch out!
ตรงไหนมีมีตัวมีตัวมีตัวผมตัวผมมีตัวนะ
ตรงไหน
ปั๊มน้ำมันเหรอ
ตัวผมตัวผมนี่
Watch out! Watch out!
ขี่รถออกรอบพี่ต้องรอบรอบ
ใช่พี่เหรอ
Help!
เฮ้ยไอ้เหี้ยสวนผม
โดนตรงไหนยิง
มันจอดอยู่หน้านี้พี่น้อง มัน
Watch out!
มันไม่ได้เข้านะมันจอดอยู่หน้าเนี่ย
Marked a location.
ผมผมโดนตัวบ้านจริงผมยิงตัวรถอยู่หัวหัวแตกอยู่ตัวรถอะมาแล้วมาหน้าผมมาแล้วพี่น้องสองตัวสองคัน
ไม่เห็นนะมุมกูอ่ะ
เออ
มันอยู่เนินต่ำอะพี่
ไม่เห็นอ่ะ
เนี่ยเนินต่ำเนี่ยมันอยู่เนินต่ำเนี่ย
Watch out!
ไอ มาเล่นบ้านมามามาเล่นบ้านมาคนหนึ่งดิ
Watch out!
โอ้ยหูฟังไม่ได้ยิน
กูลองแอนอยู่ตรงนี้นะแอน
สาม
โอเคค่ะแอนอยู่นี่
สามตัวเพื่อน
ไม่เป็นไรวะ ง้างรอเลยอ่ะ
โอ้อือหื
ก็ดีนะมันปั๊มยาวนะ
อ
พี่แมวพี่ตอบมันอ่ะ เดี๋ยวผมซ้ำเพื่อนมันนะพี่ <laughs> ผมเยี่ยมมันไม่ได้เยี่ยมแม่งยืนอากาศกันอยู่สองตัว
มีตัวชิดบ้านผมตัวหนึ่ง
เดี๋ยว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 ผมหยอดระเบิดให้พี่น้อง
โอเคโอเคโอเค อยู่ตรงรถได้สองตัวเลยนะ
อยู่กับเบอร์สี่ไม่เห็น
เอากี่กัน
มีมีมีอยู่กับเบอร์สี่คนหนึ่งนะ
อยู่ในบ้านนี้ตัวหนึ่ง
Awesome.
โดโดนไฟผมตาย มีหมดมีหมด
เหลือตัวเดียวเหลือเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เหลือคนเดียวอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
เหลือเพื่อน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 ตัวเดียว
ตรงไหนนะเพื่อน
อยู่บ้านในบ้าน
อยู่ในนี้เลยเพื่อน
ตรงไหน มีมีมีระเบิดไหมมีระเบิดไหมมีมีระเบิดไหมมีระเบิดไหมขอระเบิดหน่อย
ไม่มี
ไปไปไปตรงนี้
ปาไฟไว้ตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวโดนไป
<laughs> พี่ต้องวิ่งเข้ามา ไหนวะอยู่ข้างบนเหรอทำไมไม่เห็นนะ
อยู่ข้างในเนี่ยแหละเพื่อนตรงไม่ได้อยู่ข้างบนหรอก
เมื่อกี้พี่วิ่งเข้าไปข้างในไม่เห็นอะ
นี่มันอยู่ช่อง
บนหลังคาเหรอตรงไหนเนี่ย อ๋อบน
จบ
ตรงนี้ อือหือคุณนะ
รถผมรถผม
We are number one. Victory belongs to us.
มันอยู่ห้องที่ออกไม่ได้เลยโอ้โห ผมปาระเบิดอัดเต็มไปทางทางเดินไม่ให้มันออกอ่ะ
ท่าเต้นใหม่เหรอ